สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาแกะกล่องไม้ด่างกันอีกแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้นะคะเรามาแกะกันซะแบบมืดค่ำเลยนะคะ เพราะว่าเราออกไป เที่ยวตลาดต้นไม้มานะคะ แล้วพอกลับมาบ้านนะคะ กล่องนี้ก็ถูกส่งมาที่บ้านแล้วครั้นจะไม่แกะนะคะ ก็กลัวว่าน้องจะอับเฉาอยู่ในกล่องนี้ข้ามคืนนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยมาแกะกันเลยค่ะ ซึ่งในกล่องนี้นะคะทุกคนเราสั่งมานะคะในราคา ห้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ โดยในอดีตนะคะ ช่วงที่ราคาพีคๆเนี่ยไม้ด่างชนิดนี้เนี่ยมีราคาเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่ ห้าพัน ขึ้นไปเลยละค่ะ คือพี่คนขายเขาแพ็คมันแน่นมากเลยนะทุกคน พันรอบด้วยเทปใสไม่พอนะคะ มีการอัดกาวมาด้วยจ้า โอ้โห ก็แน่นไปอีกนะคะ น้องต้นไม้จะเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอใช้เวลาแกะสักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่จะเห็นว่าด้านในนะคะทุกคนก็ห่อกันกระแทกมาอย่างดีเลย นี่นะคะ ห่อมาเป็นแบบนี้ อ่า ต้องบอกว่าต้นไม้ต้นนี้นะคะ ถูกส่งมาแบบถอดกระถางนะคะ ก็คือเป็นการห่อตุ้มรากมาเท่านั้นเองนะคะทุกคน คือตอนที่เราซื้อนะคะ ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยถูกชำไว้แล้วนะคะ ในกระถาง แต่ว่าถ้าส่งมาทั้งกระถางเนี่ย ทางคนขายอาจจะคิดว่ามันอาจจะมีค่าส่งที่แพงนะคะ เพราะว่าน่าจะค่อนข้างหนักเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เป็นราคา ห้าร้อย บาทรวมส่ง ก็คือเขาส่งฟรีให้ด้วยนะ เขาก็เลยบอกว่าขอส่งแบบว่าถอดกระถางไปแล้วกัน เราก็โอเคไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็เอามาปลูกต่อได้เนาะ เพราะว่าอย่างน้อยน้องเขาก็ถูกชำนะคะ แล้วก็รากเดินมาแล้วนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะคะว่าในห่อนี้คือไม้ด่างชนิดใดกันแน่นะคะ ซึ่งเราสามารถสอยมาได้ในราคา ห้าร้อย บาทจ้า นี่เลยอ่ะ พันพันพัน แล้วก็แกะแกะแกะออกมานะคะทุกคน แต่แดมออกมาแล้วจ้า โอ้ยยังมีถุงพลาสติกหุ้มมาอีกหนึ่งชั้นนะ เดี๋ยวขอเก็บอ่าของพวกนี้ใส่กล่องก่อนแล้วกันนะคะ เสียงจิ้งหรีดเป็นยังไงคะ โอ้โห ระงมเลยนะคะ อ่ะโอเค มาเปิดดูกันเลย ซึ่งต้นไม้ด่างต้นนี้ที่เราสั่งมานั่นก็คืออยู่ในตระกูลกล้วยด่างจ้า นะคะ งบ ห้าร้อย บาทก็สามารถสอยกล้วยด่างได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งกล้วยด่างต้นนี้นั่นก็คือกล้วยป่าด่างลายหินอ่อนนั่นเองค่ะ นี่ที่ทุกคนเห็นนะคะ ทุกคนก็จะเป็นในส่วนของรากแล้วก็เหง้าของเขานะคะ ที่ผ่านการชำมาแล้ว อลองกดกดดูนะ มันก็มีความแข็งอยู่นะคะ ทุกคนน่าจะไม่เน่านะ แต่ว่ากาบใบเก่านี่สิคะ น่าจะมีอาการเน่าเปื่อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราตรวจเช็คดูแล้วกันเนาะว่าอ่ามันสมบูรณ์ไหมนะคะ มีส่วนใดเสียหายหรือเปล่านะคะ แต่รากก็มีมาอยู่สองเส้นนะคะ ทุกคน นี่เลย เดี๋ยวขอลองดูกาบนิดนึงแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันมีลักษณะนิ่มๆดำๆนะคะ ขอตรวจดูนิดนึง นี่เลย แล้วก็จะเห็นว่า ที่มันเป็นสีดำๆแบบนี้เนี่ยคือมันติดในส่วนของวัสดุชำมาด้วยนะคะทุกคน แต่เราจับๆดูแล้วเนี่ยหัวก็ไม่ได้มีส่วนของความนิ่มหรือเน่านะคะ ส่วนกาบที่มีเศษดำๆเนี่ยเราก็เลาะออกแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราล้างน้ำนะคะให้สะอาดเพื่อตรวจดูอีกรอบนึงค่ะ แต่ก่อนที่จะไปตรวจดูนะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่คือกล้วยป่าด่างลายหินอ่อนนะทุกคน ซึ่งเป็นกล้วยอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เราชอบมากๆเหมือนกันนะคะ เราคิดว่ามันสวยแล้วก็มีเอกลักษณ์ดีเนาะในความลายหินอ่อนของเขานะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราขอล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาตรวจดูความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ล้างรากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเช็คกันเลยว่าหัวมีความเน่าหรือเปล่า รากสมบูรณ์หรือเปล่านะคะ แต่เท่าที่เราเช็คดูนะคะ รากโอเคไม่เน่านะคะ รากขาวปกติเลย ในส่วนของหัวนะคะ ก็กดกดดูไม่ได้มีส่วนของความนิ่มหรือเน่านะคะ และหลังจากที่เราล้างทำความสะอาดนะคะ เราก็แช่ในน้ำยานะคะ ที่ผสมไตรโคเดอร์มานะคะ แล้วก็น้ำยาเร่งรากค่ะนี่เลย เราเทไตรโคเดอร์มาลงไปเลยนะคะ ก็บีบลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของน้ำยาเร่งราก บี หนึ่ง ค่ะ สัก หนึ่งถึงสาม หยดนะคะทุกคน แล้วก็คนคนน้ำให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะนำหน่อกล้วยป่าด่างของเราเนี่ยแช่ไว้แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งในระหว่างที่แช่เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุที่เราจะใช้ชำต่อกันนะคะทุกคน เพราะว่าเราคิดว่าต้นน้องเขายังเล็กมากนะคะ แล้วก็รากมีน้อยมากเราน่าจะยังชำต่อนะคะ ตอนดูในรูปเนี่ยเหมือนกับว่าต้นจะใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชำกันต่อเลยนะคะ กับกล้วยป่าด่างลายหินอ่อนในราคา ห้าร้อย บาทจ้า ซึ่งวัสดุชำที่เราใช้ในวันนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็นในส่วนของเพอร์ไลท์นะคะ พีทมอส แล้วก็หินภูเขาไฟค่ะทุกคน คลุกเคล้าผสมให้เข้ากันเลยนะคะ เราจะเน้นวัสดุชำที่แบบว่าโปร่งๆนะคะ ระบายน้ำได้ดีเนาะ แล้วก็ปลอดเชื้อด้วยนะคะ เพราะว่าการชำหน่อกล้วยด่างเนี่ยก็ค่อนข้างต้องระมัดระวังเรื่องการติดเชื้อเรื่องหัวเน่าด้วยนะคะ นี่เลยวัสดุที่เราผสมเข้ากันแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แต่เราขออนุญาตไปชำต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะ
สรุปว่านะคะกล้วยป่าด่างลายหินอ่อนต้นนี้เนี่ยเราได้แช่น้ำยาเร่งรากนะคะกับ ไตรโคเดอร์มานะคะไว้ข้ามคืนเลยนะคะแล้วเราก็จะมาปลูกกันในวันนี้นะคะเพราะว่า เมื่อวานเนี่ยมันมืดเกินไปนะคะเดี๋ยวจะเห็นรายละเอียดไม่ชัดเจนเนาะอันนี้ก็คือเราแช่นะคะไว้ผ่านมาหนึ่งคืนแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะนำมาปลูกลงกระถางกันค่ะ
กระถางของเรานะคะ วันนี้เราจะใช้กระถางหกนิ้วนะคะ รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับเนาะ จะใช้กระถางนะคะที่ไซส์มัน balance กับ ตัวต้นกล้วยของเราด้วยนะคะ นี่เลยไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปเนาะ เพราะว่าในช่วงของการชำเนี่ยแนะนำว่ากระถางใหญ่ๆเกินนะคะ อ่ะโอเค จากนั้นนะคะเราก็ตักวัสดุปลูกลงไปเลย
อ่าแล้วก็ตักวัสดุปลูกลงไปเกือบเต็มกระถางนะคะ แล้วก็นำกล้วยป่าด่างของเราวางลงไปเลย วางเรียงรากให้ดีนะคะ แบบนี้ แล้วก็ตักวัสดุปลูกใส่ลงไปเลย ก็รดน้ำด้วยน้ำที่เราใช้แช่เขาเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งมีเร่งรากกับไตรโคเดอร์มาอยู่แล้วนะคะ ครั้งแรกก็รดให้ชุ่มเลยเนาะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการชำนะคะ กล้วยป่าด่างลายหินอ่อน หรือว่าจะเป็นกล้วยด่างอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นการชำนะคะ หน่อกล้วยตัดสดเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ปูนแดงนะคะ ในการทาที่แผลที่ตัดมาด้วยก่อนนะคะ รอจนปูนแดงแห้งแล้วค่อยมาใช้วิธีการชำแบบนี้นะคะ ซึ่งเจ้าต้นนี้เราไม่ต้องทาปูนแดงนะคะ เพราะว่าทางคนขายเนี่ยเขาได้ชำมาแล้วสักระยะหนึ่งนะคะ จนเราก็ตรวจจนมั่นใจแล้วว่าบริเวณหัวนะคะ หรือว่าหน่อของเขาเนี่ยไม่มีร่องรอยของการเน่านะคะ เราก็จึงนำมาชำต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้เขามีรากเดินดี แล้วก็ให้ลำต้นเขาโตกว่านี้ค่ะ แล้วเราค่อยพิจารณานำเขานะคะ ลงปลูกในภาชนะปลูกนะคะ ที่ใหญ่กว่านี้ค่ะก็เดี๋ยวถ้ามีการปลูกเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ